การสื่อมวลชน และผู้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กับผมนายดนัยเมฆลาภหมองผู้แทนโครงการท่าเทียบเรือของบริษัท JCmarine พอร์ตในวันนี้ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สินค้าที่ขนถ่ายผ่านท่าเรือของโครงการได้แก่ข้าวสาลี เรือขนถ่ายสินค้าให้มีขนาดตั้งแต่ ห้า คุณภาพสิ่งแวดล้อมฉบับที่สอง ขอเรียนเชิญครับ
รองนายกเทศมนตรี สองท่าน จากเทศบาลก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต่อร่างข้อเสนอโครงการ รายละเอียด ครับซึ่งโครงการนี้เนี่ย ว่าเป็นโครงการที่ดำเนินในเรื่องของขนถ่ายสินค้าการรองรับ นะอันนี้คือหลักการง่ายๆพวกเราคงจะเข้าใจแล้วว่า พวกเราหลายๆคนเนี่ยคงได้เข้าโครงการในเรื่องของเข้าร่วมกิจกรรมเรื่องของการในรัศมีห้ากิโลเมตรเนี่ยจะต้องมาช่วยกันเสนอที่จะเป็นที่เป็นตัวช่วยให้โครงการปรับปรุงของท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องประชาชนที่เข้าใจท่านที่
ขอบคุณอีกครั้งครับ
ในส่วนของสื่อมวลชนนะครับ ในส่วนของภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับการรายละเอียดของโครงการนะครับ นะอันที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์กัน แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่ารายงาน อี เอ นั้นก็คือเป็นการนะครับสร้างคุณภาพน้ำทิ้ง มีการศึกษาในภาค
ครับเอ่อปกติแล้วจะขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่า เอ่อท่าเรือ JCmarine พอร์ตนะครับดำเนินการทำท่าเรือขนถ่ายสินค้าแบบเทกองเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะเรือที่เข้าท่าเรือเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นไซส์ขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ใบอนุญาตเดิมเราที่เป็นใบอนุญาตขนถ่ายขนถ่าย <coughs> สินค้าที่ไม่เกิน ห้าร้อย ตันกรอสเนี่ยใช้ใช้ไม่ได้ จะต้องจะต้องปรับเปลี่ยนใบอนุญาตใหม่เป็นเกินกว่า ห้าร้อย ตันกรอสให้ให้รองรับกับเรือที่ที่ที่จะเข้ามาเทียบท่า ทีนี้การที่เราจะเอ่อเพิ่มขีดความสามารถตรงนี้นะฮะมันมีความจำเป็นต้อง เข้าข่ายในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปเพิ่มเติมถ้าถ้าเทียบเรือไม่ได้ก่อสร้างเพิ่มไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าเรา เราเราเอาเอาข้อเสนอแนะเอารายงานการเอ่อ เรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปยื่นต่อต่อคณะกรรมการเพื่อที่จะได้ใบอนุญาตที่เกิน ห้าร้อย ตันกรอส เข้ามาครับ